สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของหลักและค่าประจำหลักของทศนิยมกันค่ะ ทีนี้นะคะเราก็ต้องมารู้ก่อนนะคะว่าเลขโดดเนี่ยที่อยู่หลังจุดทศนิยมตัวที่1นะคะก็คือตำแหน่งที่1นะคะหลักเป็นสักส่วน10นะคะ เลขโดดนะคะหลังจุดทศนิยมตัวที่2นะคะก็คือทศนิยมตำแหน่งที่2ค่ะอยู่ในหลักส่วนร้อยนะคะ สุดท้ายค่ะเลขโดดที่อยู่หลังจุดทศนิยมตัวที่3นะคะเป็นทศนิยมตำแหน่งที่3อยู่ในหลักส่วนพันนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับค่าประจำหลักนะคะหลักมีหลักอะไรบ้างนะคะไอ้ตัวอย่างเช่นมีหลักร้อยนะคะค่าประจำหลักก็คือ100ค่ะ หลักต่อไปนะคะก็คือ10ค่ะค่าประจำหลักก็คือ10ค่ะ หลักถัดไปคือหลักหน่วยค่ะค่าประจำหลักหน่วยก็คือเลข1ค่ะ หลักถัดไปนะคะนี่ก็จะเป็นอยู่หลังจุดแล้วนะตัวแรกก็คือหลักส่วน10ค่ะหลักส่วน10เขียนเป็นเศษส่วนก็คือเศษ1ส่วน10หรือ 0.1 นะคะอันนี้คือค่าประจำหลักนะคะ ทศนิยมตำแหน่งที่2นะคะ มีค่าหลักเป็นหลักส่วนร้อยนะคะมีค่าประจำหลักเป็นเศษ1ส่วนร้อยหรือ 0.01 นะคะตำแหน่งที่3นะคะตำแหน่งที่3หลักของเขาก็คือหลักส่วนพันค่ะมีค่าประจำหลักก็คือเศษ1ส่วนพันหรือ 0.001 นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะพิจารณาค่ะ 732.504 นะคะ7ตัวแรกนะคะอยู่ในหลักร้อยก็เป็น700นะคะ3อยู่ในหลัก10ก็เป็น30นะคะ2อยู่ในหลักหน่วยก็เป็น2หน่วยค่ะ5อยู่ในหลักส่วน10นะคะ0อยู่ในหลักส่วนร้อยและ4อยู่ในหลักส่วนพันนะคะ ครูก็จะเขียนแล้ว7อยู่ในหลักร้อยก็มีค่าเป็น700 3อยู่ในหลัก10ก็มีค่าเป็น30 2อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น2 5อยู่หลักส่วน10มีค่าเป็นเศษ5ส่วน10หรือ 0.5 0อยู่ในหลักส่วนร้อยมีค่าเป็น0นะคะ4อยู่ในหลักส่วนพันมีค่าเป็นเศษ4ส่วนพันหรือ 0.004 ส่วนพันทศนิยม3ตำแหน่งนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ของจำนวนใดมีค่าน้อยที่สุด นะคะหากค่าน้อย2เนี่ยอยู่ในหลัก10ก็เป็น20 2ตัวนี้อยู่ในหลักส่วน10ก็เป็นเศษ2ส่วน10หรือ 0.2 นะคะ2ตัวที่3นะคะคือหลักส่วนพันก็คือเศษ2ส่วนพันหรือ 0.002 นะคะ ต่อไปค่ะ2ตัวนี้อยู่ในหลักร้อยก็เป็น200นักเรียนคิดว่าตัวไหนมีค่าน้อยที่สุด ตัวไหนคะ ตัวที่3คือส่วนเป็นพันหารมากกว่าเพื่อนเลยค่ะหารพันค่ะเพราะฉะนั้นก็มีค่าน้อยที่สุดนั่นเองนะคะ มาดูอีกสักข้อให้นักเรียนลองดูนะคะเขาบอกว่าเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ของจำนวนใดมีค่ามากที่สุด ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกให้นักเรียนลอง ใช้เวลาคิดนะคะให้นักเรียนลองเลือกดูนะคะว่า จำนวนไหนมีค่ามากที่สุดค่ะ นะคะเราจะหาได้เราก็จะต้องรู้ค่าประจำหลักของเลข7ก่อนใช่ไหมคะ7อยู่ในตำแหน่งส่วน10นะคะก็เป็น 0.07 นะคะตัวที่2คือตำแหน่งที่1ก็เป็น 0.7 นะคะ7ถัดไปนะคะคือ7อยู่ในหลัก10ก็มีค่าเป็น70ค่ะ7ตัวสุดท้ายอยู่ในหลักร้อยก็เป็น700นักเรียนคิดว่าตัวไหนมีค่ามากที่สุดคะ 0.07 0.7 70 หรือ700คะนักเรียน ตัวไหนคะ700ใช่ไหมคะก็แสดงว่าเราก็ต้องตอบใน จำนวนที่4นั่นเองค่ะปิ้งปองปิ้งปอง ทีนี้เราเขาบอกว่านะคะ2 10กับ6หน่วยกับ3ส่วน10กับ5ส่วนร้อยกับ2ส่วนพัน2 10ก็คือ20ใช่ไหมคะ20หน่วยก็คือ6นะคะใส่จุดนะคะจุดแล้วนะคะ3อยู่ในหลักส่วน10ก็คือตัวแรกใช่ไหมคะเป็น3นะคะใส่เลข3เลยนะคะ ส่วนร้อยคือตำแหน่งที่2ค่ะคือเลขอะไรคะ5ค่ะ ส่วนพันคือตำแหน่งที่3ก็คือใส่เลข2ค่ะเราก็จะได้ 26.352 นั่นเองค่ะ ต่อไป300กับ80กับ7หน่วย
กับ1 ส่วนร้อยกับ3 ส่วนพัน
300นะคะ80 7ต่อไปก็ใส่เป็นจุดนะคะ ส่วน10มีไหมไม่มีใส่เป็นเลขอะไรคะ0ค่ะส่วน10ไม่มีก็ใส่เป็นเลข0ค่ะ ส่วนร้อยมีไหมมีคือ1ก็ใส่เลข1ถัดเลยค่ะ ส่วนพันมีไหมคะมีคือเลขอะไรคะ3ค่ะเราก็ใส่เลข3ค่ะ เราก็จะได้ 387.013 นั่นเองค่ะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า57เลยนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหลักค่าประจำหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของทศนิยมนั่นเองค่ะคำสั่งที่1นะคะเขียนหลักและค่าของเลขโดดตามค่าประจำหลักลงในช่องว่างค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ ในข้อที่6นะคะนักเรียนคะ4นะคะอยู่ในหลักอะไรคะ เราปิดจุดเลยค่ะ6ก็คือหลักหน่วยใช่ไหมคะ4ก็คือหลัก10เพราะฉะนั้น4อยู่ในหลักอะไรคะ10ใช่ไหมคะ6อยู่ในหลักหน่วยหลังจุดค่ะตัวแรกคือหลักส่วน10ค่ะ ตำแหน่งที่2คือหลักส่วนร้อยใช่ไหมคะตำแหน่งที่3คือหลักส่วนพันทีนี้8อยู่ในหลักส่วน10ค่ะมีค่าเป็นอะไรคะนักเรียนก็อาจจะเขียนเศษ8ส่วน10ก็ได้นะคะ หรือ 0.8 ก็ได้นะคะตำแหน่งที่2ส่วนเป็นอะไรคะร้อยค่ะนักเรียนก็เขียน7อยู่ในหลักส่วนร้อยนะคะทีนี้6ค่ะ6อยู่ในหลักอะไรหลักหน่วยใช่ไหม4อยู่ในหลัก10ค่ะเราก็เขียนเลยนะคะ6อยู่ในหลักหน่วยนะคะ4อยู่ในหลัก10ค่ะ4ในหลัก10มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ4อยู่ในหลัก10ก็มีค่าเป็น40ก็คือเลข4กับเลข0ค่ะ6อยู่ในหลักหน่วยก็คือใส่เลขเดิมค่ะ6ค่ะ8อยู่ในหลักส่วน10ก็คือเศษ8ส่วน10หรือ 0.8 นะคะ ถ้า7อยู่ในหลักส่วนร้อยจะเป็นเศษ7ส่วนร้อยหรือ 0.07 ก็ได้นะคะ มาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งข้อที่4นะคะข้อที่4เรามี0ไหม0ไม่มีนะคะเขาต้องการรู้เลข2กับเลข8ค่ะนักเรียน2อยู่ในหลักอะไรคะหลังจุดคือหลักส่วน10ค่ะ ตำแหน่งที่1หลักส่วน10ตำแหน่งที่2คือหลักส่วนร้อยนะคะ2อยู่ในหลักส่วน10ก็มีค่าเป็น 0.2 ค่ะ8อยู่ในหลักส่วนร้อยก็มีค่าเป็น 0.08 ทีนี้ข้อที่5ค่ะ4ในหลักอะไรคะอยู่หน้าจุดคือหลักหน่วยใช่ไหมคะหลักหน่วยมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ4ค่ะ9ค่ะตำแหน่งที่1อยู่ในหลักส่วนอะไรคะส่วน10ค่ะ ส่วน10นักเรียนก็ปิดเลข3นะคะเปลี่ยนเลข4ให้เป็นเลข0ค่ะ ก็จะเป็น 0.9 นั่นเอง ต่อไป3อยู่ในตำแหน่งที่2ก็เป็นหลักส่วนร้อยนะคะหลักส่วนร้อยหลักส่วนร้อยก็เปลี่ยนเลข อื่นที่ไม่ใช่เลข3เป็น0ให้หมดค่ะก็จะได้ 0.03 เช่นเดียวกันนะคะก็ข้อ1ข้อ2ข้อ3ให้นักเรียนลองทำเองดูนะคะต่อไปนะคะแบบฝึกหัดที่หน้าที่58นะคะ เรามาดูสักข้อ2ข้อกันนะคะ ข้อที่10ค่ะ มีหลักอะไรคะเราก็ปิดจุดเลยมีหลักหน่วย10ร้อยใช่ไหม5คือหลักร้อยใช่ไหมหลักร้อยก็มีค่าเป็น500 500นะคะต่อไป2คือหลัก10ค่ะ2คือหลัก10ก็มีค่าเป็น20นะคะ3อยู่ในหลักหน่วยค่ะก็มีค่าเป็น3 3 3นะคะ3ตัวเดียวนะลูกต่อไปค่ะ6อยู่ในหลักส่วนอะไรคะ ตำแหน่งที่1คือหลักส่วน10ค่ะ 6อยู่ในหลักส่วน 10 ค่ะ ก็มีค่าเป็น 0.6 นั่นเองนะคะ6ต้องใส่ในตำแหน่งที่ 1 นะคะ ต่อไปค่ะ 7 อยู่ในหลักส่วนร้อยนะคะ ตำแหน่งที่ 2 หลักส่วนร้อย ก็มีค่าเป็น 0.07 เห็นไหม7 จะต้องอยู่ในตำแหน่งที่ 2 นะ ต่อไป 1 ค่ะ 1 อยู่ในหลักส่วนพันก็มีค่าเป็น 0.001 1 ต้องอยู่ในตำแหน่งที่ 3 นั่นเองนะคะ ตำแหน่งอื่นก็เปลี่ยนเป็นเลข 0 ให้หมดเลยนะคะ ข้อที่ 7 นะคะ ข้อที่ 8 ข้อที่ 9 ก็ให้นักเรียนลองทำเองดูนะคะ ไม่น่ายากเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็คุณครูขอฝากการบ้านไว้ 2 หน้านะคะ ก็คือในหน้า 57 และก็ในหน้า 58 นั่นเองนะคะ ลองทำดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์ใต้คลิปให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ